ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมโน้ต Amulet เก้าเก้านะครับ วันนี้เรามาแกะกล่องนะครับ แกะกล่องพระกันนอกสถานที่นะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวันนี้เราจะแกะกล่องพระวัตถุมงคลอะไรนะครับ อันนี้ก็เริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนเลยอาจจะมีเสียงแทรกนิดนึงนะครับ เสียงรถอะไรนะครับ อันนี้เป็นร้านกาแฟนะครับ แต่ร้านกาแฟปิดนะครับ <laughs> ที่ร้านกาแฟที่มานั่งกินประจำนะครับ มาดูกันครับ ว่าจะได้วัตถุมงคลอะไรนะครับ อันนี้นะครับ มีอยู่สามถุง อ่ะสองถุงนะ หนึ่งถุงใหญ่ แล้วก็หนึ่งถุงเล็กนะครับ หนึ่งถุงใหญ่ แล้วก็หนึ่งถุงเล็ก มาดูกันครับ รายการพระวันนี้ก็จะเป็นของหลวงพ่อพัดนะครับ หลวงพ่อพัดปุญญากาโมนะครับ นี่ครับ เป็นนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับ ปุญญากาโมรุ่นร้อยปีฟ้าประทานครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในการตั้งสมณศักดิ์พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ ที่วัดห้วยด้วนนะครับ ส่วนเหรียญนี้จะเป็นเหรียญเจ้าคุณพัดประทานพรครับ นี่เหรียญเจ้าคุณพัดประทานพรนะครับ อันนี้เหรียญร้อยปีฟ้าประทานนะครับ ส่วนตัวนี้ก็กำลังมาแรงนะครับ อ่า มหาเวททรัพย์นับล้านนะครับ อันนี้รอรอรีวิวนะ ผมรวบรวมให้ได้เยอะๆก่อน นะครับ ว่ามีแบบไหนหลายๆแบบนะครับ จะได้ให้ผู้รับชมคลิปเนี่ยได้ ได้ดูนะครับ เป็นวิทยาทานนะครับ แต่ว่าเป็นเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณที่สวยมากรุ่นหนึ่งนะครับ ของหลวงพ่อพัดนะครับ ของพระเกจิเมืองไทยเลยนะ ของท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่อันนี้ผมชอบมากเลย อันนี้ร้านแถมมาให้นะ หลวงพ่อรวยครับ หลวงพ่อรวย เป็นกระไหลนะ กระไหลทอง ลงยานะครับ ลงยาน้ำเงินนะครับ อืม อันนี้เป็นรุ่นเสาห้านะครับ รุ่นรวยรวยรวยครับ เสาห้ารุ่นรวยรวยรวยนะครับ สวยมากนะครับ นี่ อันนี้ทางร้านแบ่งปันให้อีกแล้ว แถมมาให้ รุ่นส่งน้ำเสาห้ารวยรวยรวยครับ ออกที่วัดตะโกเว็บปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ส่วนกล่องแดงก็น่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณหมดเลยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์เลยนะ กล่องสีแดงนะ ของหลวงพ่อพัดเนี่ย จะเป็นท้าวเวสสุวรรณทั้งหมดนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ โอเค นี่ อันนี้ท้าวเวสสุวรรณมหาเวสทรัพย์นับล้านนะครับ ได้มา สี่เหรียญนะ เดี๋ยวลอง sample แกะดูสักกล่องเลยค่ะ ปึ๊บ โอ้โห เพื่อนเห็นไหมครับ สวยมากเลยนะครับ สวยมากเลย นี่ครับ สวยมากเลย อันนี้น่าจะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะ ลงยาได้สวยงามมากเลยครับ ดูความละเอียดสิครับ สวยมาก ขอเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวรีวิวคลิปเต็มเลยนะครับ ของ มหาเวททรัพย์นับล้านเนี่ย เดี๋ยวรีวิวคลิปเต็มเลยนะครับ ขออีกเหรียญ ขออีกเหรียญ โอ้โห องค์นี้ก็สวยนะครับ ลงยาสีน้ำเงินเลย สีน้ำเงินฟ้าๆนะ ด้านหลังครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ว้าว รายการที่ เจ็ดจุดเจ็ด นะครับ เจ็ดจุดเจ็ด เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวรวบรวมคลิปเลยนะ ติดตามกันด้วยนะครับ ช่อง Amulet เก้าเก้า นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิป เอ่อ ท้าวเวสสุวรรณมหาเวททรัพย์นับล้านของหลวงพ่อพัดนะครับ จัดเต็มเลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นรุ่น เศรษฐีหมื่นล้านครับ เศรษฐีหมื่นล้าน เป็นเหรียญเสมาหัวเสือนะ ของหลวงพ่อพัด อันนี้ฉลองอายุครบ เก้าสิบเก้า ปีนะ เก้าสิบเก้า ปี เก้าสิบเก้า ปีก็เมื่อเป็น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ เดี๋ยว sample แกะให้ดูเพื่อนๆดูก่อน ปึ๊บ อันนี้ครับ เห็นด้านหลังแล้วอยากเห็นด้านหน้าเลยนะ โอ้สวยนะ สวยนะ ปึ๊บ นี่ สวยไหมครับเพื่อนๆ โอ้โห ดูไหมครับ สวยงามเลยนะ นี่ขนาดอยู่ในถุงนะ ยังไม่ได้แกะนะ ยังสวยขนาดนี้นะ เศรษฐีหมื่นล้านนะ สวยงาม สวยงาม ครับ ที่เหลือก็จะเป็นหลวงพ่อพัดทั้งหมดนะ แต่อันนี้เซตนี้จะเป็นหลวงพ่อพัดทั้งหมด มีหลวงพ่อรวยอยู่ เหรียญหนึ่งที่ทางร้านเขาแถมมาให้นะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลวงพ่อพัดนะครับ หลวงพ่อพัด หลวงพ่อพัดทั้งนั้นเลย ปึ๊บ เป็นรุ่นร้อยปีฟ้าประทาน เกือบทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ โอ้ อันนี้ มาอีกแล้วนะครับ เสาห้าเมตตาบารมีนะ รอบนี้ผมได้หลวงพ่อรวยมาสององค์นะ เป็นรุ่นส่งน้ำเสาห้านะครับ รุ่นรวยรวยรวยนะครับ ปีหกสาม กับรุ่นเสาห้าเมตตาบารมีหกสามเหมือน บารมีหกสามนะ โอ้ อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อทองแดงเนาะ เนื้อทองแดง ผมได้มาแล้วเป็นอัปปาก้านะ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะ ก็มีความสวยงามไม่แพ้กันนะ เมตเสาห้ารวยเมตตาบารมีหกสามนะครับ แล้วก็ส่งน้ำเสาห้ารวยรวยรวยนะครับ ปีหกสามเช่นกันนะ โอเค เดี๋ยวก็มารีวิว รวบรวมหลายๆ หลายๆเนื้อหลายๆแบบแล้ว มารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้สำหรับหลวงพ่อรวยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะให้ดูนะ เพื่อนๆดูนะครับ แกะกล่องส่องพระนะครับ อ่า เราก็จะมาดูกัน สรุปว่า วันนี้นะครับก็ได้มาครบนะ ครบเกินด้วยซ้ำนะ ทางร้านก็แถมมาให้อีกแล้วนะครับ แถมหลวงพ่อรวยมาให้อีกแล้วองค์นี้ ชอบจริงๆนะ ไงก็ฝากติดตามร้านพระเครื่องนะครับ เดี๋ยวรายการพวกนี้ผมก็จะลงแบ่งปันในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็ทาง Facebook ร้านพระเครื่องออนไลน์นะครับ ยังไง ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ